ไม่เอา
ไม่ได้เอ็มร้อยกาแฟก็ไม่ได้ เอาอะไร
เอาข้าวอะไรดีอะใส่กล้องอะนะ
จะกินใส่กล่องใส่จานกินนี่เหอะใส่กล่องไม่ต้องไปหรอก
เอาใส่กล้อง เอา นี่แหละ ผัดกะเพราหมูบดและคนว่าง
ผัดปลาหมูหวานจานหนึ่งนะ ไปนั่งนี่มา
ถั่วหมดแล้วค่ะถั่วฝักยาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เอา
เอาผัดพริกแกงหมูชิ้นก็ได้
คะน้ามีไหม
ผมอะ
เอาอะไรอ่ะ
ผัดพริกแกงหมูชิ้นแบบหวานอะ
อ๋อผัดพริกแกงหมูชิ้นเขาจะมีไหมผัดพริกแกง
แบบหวาน
โอเค เอาไปหาที่นั่งเอาอะไร
หมูชิ้น
เอาอะไร เอาอะไรข้าวอะไร
พริกแกงหมูชิ้นไม่หวานไหม
เนาะ แล้วดึกหิวอีกไหมเนี่ย
ไม่หิวแล้ว
จริงนะ ตาเราไม่ไหวแล้วกินเสร็จนอนนะ กินเสร็จเดินอีกสัก2 กิโลแล้วก็นอน ทำอะไรนะ
พี่ตั้มโต๊ะนุกแถวนี้อยู่ตรงไหน
ถามทำไม
ตรงนู้นเลยเหรอ
ฮะ ถามทำไม
จุดนี่มา เรื่องอินสตาแกรมเหรอ
อืมไม่ใช่ ทำไมหัวเราะอะไรอ่ะ
คนไรปอ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ปองซัดดิมึงเรียนนี้ปอ
อืม มันนั่งริมนี้ดีกว่าแสงไม่อยู่มันนั่งริมเนี่ย หัวเราะปอเหรอ มานั่งนี้มานั่งนี้มามานั่งนี้ดีกว่าตรงนั้นมาตรงนั้นร้อนมา
มึงซัดดิปอ
ซัดเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่เรียนดิปอ
ไปขำเขาไงเดี๋ยวเขาก็โกรธเรา ไหวไหมเราไหวไหมจะน็อกไหมเนี่ย ถ้าได้วัวสองตัวไปทำอะไร
ฮะ
ถ้ามีคนซื้อวัวให้สองตัวไปทำอะไร นะ
นะ
ถ้าได้วัวสองตัวไปทำอะไร เอาไหม
เอาไปขายเอาไปเอาไอ้นี่เอาไป ซื้อรถ
อ๋อถ้าได้วัวไปซื้อรถเลย ขี่วัวแทนได้ไหม หาวแล้วเนี่ยง่วงไปกินเสร็จเดี๋ยวไปนอน
เราช้อนให้แป๊บ
เดี๋ยวเขาเอามาแล้วขอบคุณครับขอน้ำซุปน้ำซุปหมดยัง อ๋อไม่เป็นไร บายเดี๋ยวดู บายสั่งอะไรมา ผัดพริกแกงไม่มีโชว์หน่อย
กะเพรา
แวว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 แหมเห็นสาวไม่ได้เลยนะ เบิร์ดมาแล้ว เบิร์ดข้าวไหมเบิร์ด เหรอแล้วไปไหนอ่ะ
ซื้อกาแฟได้ปะ
ทานกาแฟไม่ได้ค่ะ
เบิร์ดมาซื้อกาแฟบอกเบิร์ดกินไม่ได้บอกเบิร์ดก่อน
มึงมาซื้อกาแฟให้ใคร
เขาห้ามกิน
ทานเป็นน้ำอื่นได้ค่ะแต่ว่าพวกกาแฟไม่ได้
ไม่ได้กินเอ็มร้อย อย่างเดียว
ให้ไม่กิน
สีแดงอย่างเดียว
เอาไปกินข้าวหรือว่าพี่รับรีบไป
พี่ตั้มกินเลยผมอิ่ม
เอา
ใส่กล่องเลย ใส่กล่องกลับบ้าน
เอาอะไรคะ
วัยรุ่นหลายใจ นะหิวไม่กินใส่กล่อง